สวัสดีครับพวกผมมาจากกลุ่มไฟสนามโซล่าเซลล์นะครับ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้
ผมนายเจตวัฒน์เขตของนนท์3/5เลขที่7ครับ
ผมนายรุชชินคำขำ3/5เลขที่20ครับ
ผมนายเชิญพงษ์วรางกุลธาราเลขที่23ห้อง3 5ครับ
เราจะมาเริ่มการนำเสนอโครงงาน โอเคครับวันนี้จะมาอธิบายหลักการทำงานของบอร์ด ESP01 และมีอุปกรณ์นะครับผมเริ่มด้วยที่มีอุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือบอร์ด ESP01 นะครับ แล้วก็มีรีเลย์แล้วก็ตัวแปลงไฟนะครับผม โอเคหลักการทำงานก็คือ มันจะทำงานผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ในมือถือนะครับ ส่งสัญญาณเข้าบอร์ด ESP01 เพื่อให้ส่งสัญญาณมาที่รีเลย์นะครับ ให้รีเลย์ตัดการทำงาน เพื่อต่อให้ไฟติดนะครับ จากโซล่าเซลล์ส่งเข้า solar charger เพื่อส่งให้แบตเพื่อกักเก็บพลังงาน และส่งให้ solar charger อีกครั้ง เพื่อให้มาส่งเข้าไปที่บอร์ด ESP01 หลักการทำงานของเสาไฟฟ้าโซล่าเซลล์นะครับ เสาไฟฟ้านี้สั่งการผ่านแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ โดยการกดที่นี้ แล้วแจ้งเตือนเข้าไลน์นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งเพื่อปิด พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ